สำนวนคดีนี้นะครับ
สำนวนตอนนี้มีจำนวนสักแค่ไหนยังไงบ้างครับที่จะนำมายื่นวันนี้นะครับ
ทั้งหมดที่มายื่นวันนี้ประมาณสัก30 กว่าแฟ้มนะครับ เกือบ 40 แฟ้มนะครับ
ครับตกลง6คนเนี่ยมีเป็นข้าราชการหรืออดีตข้าราชการจำนวนเท่าไหร่ยังไงบ้างครับ
6 คนนี่นะครับก็เป็น ข้าราชการณปัจจุบันเนี่ยอยู่2 คนนะครับ แล้วก็อดีตข้าราชการ1 คนนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวอดีตข้าราชการ2 คนนะครับ แล้วก็ ประชาชน2 คน
เหตุผลที่เราคัดค้านให้ปปชหนึ่งท่านที่ไม่ได้ให้เขามาสอบเนี่ยครับ คืออะไร
ก็เป็นเรื่องที่ กรรมการท่านนี้ท่านดูแลเจ้าที่ไต่สวนภาครัฐหนึ่งนะครับ ซึ่ง มีส่วนเกี่ยวข้องกับอีกหลายๆคดีที่ เจ้าหน้าที่ได้ส่งมานะครับ ตอนนี้คดีต่างๆเดินหน้า ไม่ได้เท่าที่ควรนะครับ
ตอนนี้สำนวนที่บอกว่าไปแล้ว 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับอีกเกือบ 10% นะครับ 10% นี้จะมีผู้ต้องหาเพิ่มไหม
เฉพาะเรื่องนี้นะครับ เฉพาะเรื่องนี้ วงมันอยู่ประมาณเนี้ย6 คนเนี้ยนะครับ แต่ใคร จะเป็นให้การเป็นพยานหรือเป็นผู้ถูกกล่าวหา เดี๋ยวพนักงานสอบสวนขอสอบรายละเอียดนะครับ ถ้า บุคคลคนไหนให้การที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดี แล้วก็ไม่มีความเกี่ยวข้อง นะครับไม่มีเจตนา ก็เดี๋ยวเราก็จะพิจารณาเป็นรายๆไปนะครับ
พยานหลักฐานที่นำมาให้ปปชนอกจากการสอบสวนแล้วมีอย่างอื่นไหมครับที่ออกมาบอกครับที่สามารถเป็นพยานคดีได้ครับ
เอาตก
ก็มีทั้ง ไฟล์คลิปวิดีโอนะครับ ที่ จำนวนทั้งหมดน่าจะประมาณสัก10 กว่า คลิปนะครับ
เป็นคลิปการพูดคุยระหว่างใครกับใครอะครับเท่าที่พอเปิดเผยได้
ก็เดี๋ยวคืออย่างนี้ ผมยังไม่อยากพูดวันนี้มาก เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีการแถลงข่าว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมี คลิปวิดีโอเปิดให้ท่านเห็น ในบางเรื่องนะครับที่ เป็นข้อสงสัยนะครับพรุ่งนี้ จะมีรายละเอียด ขั้นตอนตั้งแต่เกิด นะครับ ว่ามีการทำอะไรบ้างนะครับ ไปจนถึง มาถึงการดำเนินคดีในวันนี้นะครับ
แต่ว่าคลิปเนี้ยที่เปิดออกมาเนี่ยคิดว่ามันจะอึ้งเลยไหมคะเพราะว่าเป็นของ ชี้ชัดว่าเป็นบิ๊กโจ๊กหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็
อึ้งเลยไหม
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเห็นพรุ่งนี้จะเห็นนะครับ เราขอให้พรุ่งนี้ สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ จะเป็นคนแถลง รวมทั้งชุดสอบสวนของเราด้วยนะครับ
ท่านครับ
ท่านคะในส่วนนี้คือนอกจากกรรมการปปชท่านนี้ที่เราวางไว้เนี่ยมีในส่วนเจ้าหน้าที่ปปชท่านอื่น หรือตำรวจรายอื่นที่มีส่วนไหมคะ
เราคัดค้านนะครับเจ้าที่ปปช.ท่านนี้และก็ ผู้เกี่ยวข้อง
อ่ะอย่างนี้ก็ได้ครับใน6คนเนี่ยครับก็คือรวมมีคือในส่วนของบิ๊กโจ๊กแล้วก็ปปชคนที่เป็นข่าวคนนั้นถูกต้องไหมครับ คนที่เราคัดค้านถูกต้องไหมครับ
ก็เป็นเจ้าหน้าที่ปปช.ที่เราคัดค้านแล้วก็เจ้าที่ที่เกี่ยวข้องนะ
บิ๊กโจ๊กด้วยใช่ไหมครับในจำนวนนี้
บิ๊กโจ๊กไม่เกี่ยวบิ๊กโจ๊กเป็นผู้ถูกกล่าวหา
เจ้าหน้าที่ปปชคนนี้อยู่ใน6คนนี้ด้วยไหมคะ
ครับ
เคยช่วยเหลือคดีของตัวผู้ถูกกล่าวหานี่ยังไงบ้าง
เดี๋ยวเอาพรุ่งนี้จะบอกพรุ่งนี้จะพูด
เอามีความผลิตได้ไหมครับ
มี
เอาวันนี้เอาเบื้องต้นก่อนนะ
เขาช่วยเหลือกันมากี่ปีแล้วคะตามไทม์ไลน์
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพูด
เขาบอกเขาถูกใส่ร้ายนะคะท่าน
ครับ ก็ให้กำลังใจบิ๊กโจ๊กนะครับให้กำลังบิ๊กโจ๊กในการต่อสู้คดีนะครับ
ตัวของปปชท่านเองก็บอกว่าท่านไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ครับ
ก็ให้กำลังใจทุกคนนะครับเราไม่มีสาเหตุโกรธเคืองกัน นะครับเรา เดินเรื่องทำงานเรื่องนี้มา ก็เพราะว่ามี พันตำรวจเอกภาคภูมินะครับแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้อง มาให้รายละเอียดเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเริ่มขึ้นมาเนี่ย พวกผมไม่ได้เริ่มนะครับแล้วก็ มันมีหลักฐาน ที่เราต้องดำเนินการ เราก็ทำไปตามพยานหลักฐานนะครับ ยืนยัน นะครับไม่มีการสัญญา ในการที่จะช่วยเหลือหรืออะไรยังไง นะครับเราจะทำเรื่องนี้แบบตรงไปตรงมานะครับ
พี่เต่าคะไอคลิปที่จะเปิดพรุ่งนี้ค่ะ ถ้าเปิดออกมาแล้วถือว่าบิ๊กโจ๊กนี่คือ end game เลยไหมคะ
ผมว่าหลักฐานทั้งหมด เราพิจารณาดูแล้วนะครับสามารถที่จะ มีน้ำหนัก นะครับมีน้ำหนักนะครับแต่ด้วยศาลจะพิจารณายังไงก็เป็นเรื่องตรงนี้เราไม่ก้าวล่วงนะครับ
หมายถึงว่าจะบอกไม่ได้ว่าถูกใส่ร้ายเลย ได้ใช่ไหม
ไม่มีครับพยานหลายปากให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
ท่านครับคดีของบิ๊กโจ๊กส่วนใหญ่ที่ต้องมาผ่านปปชเนี่ยตำรวจทำสำนวนมาดีแค่ไหนสุดท้ายมาจอดมาคาอยู่ที่สถานีนี้ตลอดคดีนี้จะมาจอดคาเหมือนกันไหมครับหรือว่าน่าจะไปได้ไวกว่าเดิม
เอาเป็นว่า จะมีการขับเคลื่อนเรื่องนี้นะครับตอนนี้เราต้องดูปปช.ก่อนว่า จะส่งคืนให้เราทำไหม หรือท่านจะรับทำเองนะครับเดี๋ยวเรื่องนี้ น่าจะเดินไปไม่ช้านะครับขอเวลานิดหนึ่ง ขอเวลานิดหนึ่งแต่ผมขอ กล่าวกับทุกคนเลยนะครับว่า ตัวผมเองและก็ทีมงานกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับบก.ปปป.นะครับ ได้ทำงานกับเจ้าที่ปปช.ในการปราบปรามทุจริตในเชิงรุก ทั้งเรื่องสำนวนการสอบสวนในเชิงรูปสำนวน เราทำงานกันแบบ ตรงไปตรงมา เรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ยืนยันเลยว่ามันเป็นเรื่องของ ปัจเจกคนนะครับมันเป็นเรื่องของ คนที่มากระทำความผิดมันไม่ใช่องค์กรนะ ผมว่าเจ้าที่ปปช.ทุกท่าน ยังเป็นผู้ที่ น่าเคารพน่าทำงานด้วยนะครับ บางคนท่านเองที่ไปทำเรื่องเสียหายเพราะฉะนั้นยืนยันว่า องค์กรปราบทุจริตโดยปปช.เนี่ย ยัง เป็นที่เชื่อมั่นและเชื่อถือนะครับแม้แต่ผมเป็นเจ้าหน้าที่เอง เพราะเราทำกันมาเยอะนะครับแล้วเราก็ สร้างให้สังคมได้เห็นและรับทราบในการทำงาน ฉะนั้น การที่มีคน เข้าข่ายในการถูกกล่าวหา ในการกระทำความผิดก็เป็นเรื่องที่เขาต้องไปพิสูจน์ในศาล ตอนนี้เป็นเรื่องแค่กล่าวหานะครับเขายังไม่ได้ผิดอะไรเพราะฉะนั้น องค์กรไม่เกี่ยวนะครับเป็นเรื่องของบุคคลนะครับ
โดยปกติแล้วขั้นตอนของปปชกับการส่งสำนวนกลับให้ตำรวจทำเนี่ยครับความเร็วมันจะต่างมากไหมครับในการที่จะทำดำเนินคดีในคดี
คือระบบไต่สวนน่ะมันใช้เวลามากนะครับแต่ถ้าเป็นระบบกล่าวหาถ้าส่งมาให้ตำรวจทำเนี่ย มันเป็นระบบกล่าวหางั้นเรามีเวลา ที่จะทำเนี่ย ไม่นาน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวส่งมาเดี๋ยวเราก็ ไม่กี่เดือนเราก็สั่งฟ้องแล้วหรือสั่งไม่ฟ้องอะไรก็ว่าไปนะครับ
ไอ้เรื่องคดีสินบนทองเนี่ยครับมันเป็นหลักฐานสำคัญแล้วใช่ไหมฮะว่าคดีต่างๆที่มาช้ามาสะดุดอยู่ที่ปปชเนี่ยเป็นเพราะเรื่องนี้หรือเปล่าครับ
ครับเดี๋ยวเรื่องนี้ อย่าเพิ่ง ก้าวไปเรื่องอื่นเลยเอาเรื่องนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว ความชัดเจนมันจะเกิดขึ้นนะครับปปช.เองท่านก็ยืนยันท่านก็ต้องการ ปัดกวาดบ้านตัวเองเหมือนกับตำรวจทำเหมือนกัน นะครับท่านไม่ ช่วยเหลือ ได้รับคำยืนยันแล้วไม่ช่วยเหลือให้ตำรวจว่าไปเต็มที่นะครับมีพยานหลักฐานอะไรก็ว่าแบบตรงไปตรงมานะครับได้รับคำยืนยันแล้วเพราะฉะนั้น เดี๋ยวมันจะมีความชัดเจนไม่นานนะครับว่า อะไรเกิดขึ้นบ้างอะไรเกิดขึ้นบ้างนะแล้วก็การดำเนินการของเจ้าที่ปปช.ตำรวจเนี่ยจะเดินไปทางไหนยังไงนะครับผมไม่อยากจะไปพูดก่อนนะครับเดี๋ยว รอดูเหตุการณ์ ภายในอาทิตย์นี้จะมีความชัดเจนในการที่จะ ส่งสำนวนนี้มาให้ตำรวจดำเนินการ ส่วนคนที่ มีความเอกสิทธิ์ในความคุ้มครอง จะส่งไปที่ไหนอะไรยังไง เดี๋ยวมันเป็นขั้นตอนวิธีการนะครับเดี๋ยว ช่วงที่มีข้อเท็จจริงที่แน่ชัดแล้วเดี๋ยวจะรายงานให้ทราบนะครับ
สำนวนคดีอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับบิ๊กโจ๊กที่มาอยู่ที่ปปชเนี่ยครับทราบว่าตำรวจก็มีแนวคิดที่จะต้องรื้อกลับมาพิจารณาใหม่เพราะว่าอาจจะมีเจ้าหน้าที่ปปชที่เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยใช่ไหมฮะ
จริงๆตำรวจไม่อยากจะรื้อมาพิจารณาใหม่เราอยากให้เจ้าที่ปปชเนี่ยทำเรื่องนี้เองนะครับแต่ถ้าปปชอยากจะส่งให้เราทำเราก็ไม่ขัดข้อง เราก็ไม่ขัดข้องนะครับก็ ผมยังเชื่อมั่นในตัวเจ้าที่ปปชนะครับที่จะทำเรื่องนี้ด้วยความโปร่งใส และก็ตรงไปตรงมานะครับ
มองว่าคดีนี้ทำให้คดีอื่นๆที่อยู่ในปปชจะเดินหน้า
ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ปปช.ก็ต้องการปัดกวาดบ้านตัวเองอยู่แล้วนะครับเมื่อมีเรื่องนี้ขึ้นมาเราเชื่อว่า ทุกอย่างน่าจะขับเคลื่อนได้เร็วขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น เราได้รับคำยืนยันแล้วผมเชื่อว่ามันจะเร็วขึ้นนะครับ
เตรียมการรับมือยังไงบ้างครับถ้าหลังจากที่ส่งสำนวนเสร็จเรียบร้อยหรือว่าการแถลงพรุ่งนี้เสร็จเรียบร้อยบิ๊กโจ๊กอาจจะออกมาฟาดงวงฟาดงามาถึงท่านหรือถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติอีกรอบหนึ่ง
ไม่มีการเตรียมรับมืออะไรทางนั้นนะครับเราก็ทำไปตามพยานหลักฐานนะครับก็เป็นเรื่องของบิ๊กโจ๊กจะว่าไงก็ว่านะครับ ไม่มีการกลั่นแกล้งนะครับเป็นเรื่องของ ข้อเท็จจริงจริงๆนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมก็อยากจะ บอก พี่น้องสื่อและพี่น้องประชาชนนะครับ การที่พันตำรวจเอกภาคภูมิเนี่ยมาให้ข้อมูลหรือ ทีมงานเนี่ยมาให้ข้อมูลเนี่ยเขาไม่ต้องการมาแฉ นะครับเขาต้องการเอาความจริงมาเปิดเผย นะครับ ใครไม่รู้หรอกว่า ช่วงเวลาหนึ่งในการอยู่ร่วมทำงานกับ ผู้บัญชาที่ ไม่มีคุณธรรม นะครับ ถูกเอารัดเอาเปรียบถูกรังแกยังไงบ้าง นะครับถูก เอาความผิดโยนมาให้อะไรพวกนี้นะครับไม่รู้หรอกแต่วันหนึ่งเนี่ย เขา ทนไม่ได้เขาก็มาเอาความจริงมาเปิดเผย ความจริงอันนี้แหละมันจะไปแก้ปัญหาอีกหลายเรื่องนะครับที่มีคดีคาราคาซังอยู่ นั้นต้องขอบคุณ พันเอกภาคภูมินะครับส่วนการที่จะตกเป็นผู้ต้องหา หรือจะกันเป็นพยาน ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับปปช.จะดำเนินการยังไงนะครับหรือส่งให้เรา เป็นเรื่องที่เราไม่สามารถที่จะ ไปชี้นำหรือไปให้ความเห็นได้นะครับ
ย้อนถามเรื่องของสรสิทธิ์นิดนึงค่ะ ที่ก่อนหน้านี้ท่านเคยให้สัมภาษณ์ว่ามีพยานหลักฐานชัดเจนว่าเป็นคนรับกระเป๋าใส่ทองคำในวันที่เกิดเหตุอะค่ะ ตอนนี้ได้มีการแจ้งความดำเนินคดีกับสรสิทธิ์เพิ่มเติมในข้อหาแจ้งความเท็จไหมคะ เพราะก่อนหน้านี้ทนายความพาไปแจ้งความ
เบื้องต้นจากการสรสิทธิ์เนี่ย นะสรสิทธิ์เนี่ยก็คือเป็นเลขาของปปช.ท่านหนึ่งนะครับ การดำเนินการของตำรวจสืบภาค 8 มี พยานหลักฐานทุกขั้นตอนในการดำเนินการ ไม่มีการบังคับขู่เข็น นะครับไม่มีการซ้อมทรมาน เดี๋ยวพรุ่งนี้สตช.นะครับจะแถลงข่าวแล้วก็มีคลิปวิดีโอขั้นตอน ตั้งแต่เริ่มตรวจค้น